ไม่เห็นหน้า ไอ้กินอะไรอ่ะ
ไฟ
กาแฟได้อะไร
ไฟ
เฮ้ย ไม่ใช่ อ่ะสวัสดีก่อนอื่นสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ผ่านมาเจอ เขาเรียกอะไรนะจิ้งเหลน
จิ้งเหลน อืม
แต่ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับผม เนี่ยเนี่ยแต่อาจ
เคยเห็นว่า
อ่าเพื่อนๆทุกคนอาจจะเคยเห็นแถวบ้านบางจังหวัดอาจจะเคยใช้นะครับแต่ที่ที่บ้านผมผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ
แต่พิจิตรไม่มีเนาะ
วงแบบนี้ อ่าพิจิตรไม่มีนะครับพิจิตรที่พิจิตรยังไม่เคยเห็นมีใครทำแบบนี้นะครับผม มันเป็น จะเรียกอะไรดีล่ะ
โซ่สามเพลา
ใช่ไหมอ๋อรถโซ่สามเพลา
อ่ะ กระทิงแดงยี่ห้อกระทิงแดง
ของกระทิงแดงนะครับนี่
ถ้าใครจะเอาโซ่สามเพลาแบบนี้ทักหาผมเลยเด้อผมมีอยู่คันหนึ่งนะครับถ้าใครไม่เอาผมจะไปชั่งกิโลขาย
บ้า เรื่องจริงหรือเปล่า
จริงเดี๋ยวจะพาไปดู
เอา เอาใหม่นะ
ผมมีรถแบบนี้ครับรถโซ่
อ่า สามเพลา
ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่เพลานะแต่ว่ายี่ห้อกระทิงแดงนี่แหละ
อ่า
สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เออเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ
เพิ่งไปเอามาใหม่
ถ้าถ้า
ขายสองพันห้า
ขายถูกด้วย
เออไม่ใช่ขายสองพันสาม
สองพันสาม
ผมเอามาสองพันผมขอค่าน้ำมันสามร้อยอืม
สามร้อย
ตัวนี้ขายเท่าไหร่ ขาย
แล้วเนี่ยขายไหมเนี่ยพี่
สามพันไง
<laughs>
อันนี้ทำมาหมดเป็นหมื่นแล้ว
วงเท่าไหร่เนี่ย วงเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบ
วงสี่สิบแต่
เล็บ
ผมเคยเห็นแต่ในในในเฟซนะครับที่ที่
หนึ่งสองเล็บสี่นิ้ว
แสดงว่า
เล็บหกนิ้วอ่ะ
เขาไปเอา
กว้างสอง
จอบมาทำ <laughs> นี่นะครับมันเป็นมันเป็นโซ่นะผมข้างในเนี่ย
อ่า
ไม่รู้โซ่อะไรเบอร์อะไรก็ไม่รู้ผมเรียกมันถูกนะ
นี่แหละที่ใส่มอไซค์
เฮ้ยใส่มอไซค์ไม่ใช่เลย
แล้วก็ข้อต่อตัวนี้ห้ารูนะครับ
อ๋อเขาต่อห้ารู
อืม
มันกว้างไปไหมหรือมันกว้างกว้างหรือมันแคบไป
พอดีอ่ะ
พอดีเหรอ
กว้างน่าจะสิบ สิบนิ้ว
อันนี้เขาทำเองใช่ไหม
น่าจะสิบสามนิ้วป่ะ
เขาทำเองป่ะอันนี้เขาทำเองใช่ไหม
ไม่ล้อได้ไปสั่งมาจากพี่โลก
ล้อล้อสั่งสั่งจากพี่โลก
อ๋อ
เท่าไหร่ห้าพันในล้อเนี่ย
อ่ารวมข้อต่อด้วยหกพัน
อ๋อทั้งล้อทั้งล้อทั้งข้อต่อหกพันครับ
พันอัพ พันกว่า แต่ว่าอันนี้ไปไปซื้อมาเท่าไหร่พันห้าไง
พันห้า
พันห้าแต่ว่าสภาพมันก็
อ๋อ แล้วแล้วก็มาหางแล้วก็ต่อเองใช่ไหม
หางผุเนาะ หางก็มาทำใหม่อีก
หางต่อเองครับ
อ๋อก็สวยอยู่นะครับผม เนี่ยเป็นแป๊บ ตีมแดงไหมเนี่ย
กับกับวันไหน
น่าจะเป็นตีมแดงกาวไนมันบาง
ล่ะ
เต็มแดงเต็มแดง
ตีมแดงดิ
เป็นแป๊บ แป๊บน้ำเหรอ
กาวไนโหนสองทีก็งอแล้ว
ล่ะ
เต็มแดงเต็มแดง
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอา
ต่อไปจะใช้ไม้ไผ่อาร์ตอะ
เอาไม่ไผ่เหรอ
เอาบางโคนตัวนี้ไปใส่นะ
นี่เปล่าหาง
ไอ้บางโคนมันใช่ไหมพี่
ครับ
บางโคนมันใช่ไหมเนี่ย
ได้แต่นี่จะห่อมันนั่นแหละไม่ใช่อันนี้อันพื้นดิ
อ๋อจะหอบ ฮะ
อันพื้น
อันนี้
อันที่พื้นเนี่ย
อันนี้เหรอ
อ๋อ
ห่อเรือแกห่อทั้งตัวเลย
อ๋อตั้งลำแบบแบบคล้ายๆเกียร์โฟงั้นนะอ๋อ
อ่านั่นเพราะเราไม่ได้ถังมาสภาพแบบนี้ไง
โอ้
โอ้นี่นะ
ถังสองร้อยลิตร
ไม่สองร้อยละถังใหญ่เลยสอง
สองพันลิตร
สองพันไม่ใช่สองร้อย
สองถังสองพันลิตร
ไม่ใช่ไม่ใช่สองไม่ใช่สองร้อยลิตรนะนี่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 
หลวงนี่รุ่นเลย
อืม
สองพันลิตรนะครับนี่
นี่ยังตัดออกไปบ้างเนี่ย
โอ้นนบ่อขี้
ฮะ
บ่อขี้
ถัง ถังประปาหมู่บ้านอ่านด้วยจีบแท้
นี่
หนาอยู่เลย
โอ้โหนี่
ประปาหมู่บ้านยังอยู่เลย
ประปาหมู่บ้านด้วย
เอ๊นี่
ฮะ
ของหลวงของหลวง
ถังขี้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถังขี้
ไม่ใช่ก็บอกประปาหมู่บ้านที่เขียน
อ๋อ
ประปาหมู่บ้านเนี่ยเขายังติดอยู่เลยเนี่ย
ป๋าเหรอ
ขายไม่ได้ลูกคุ้มลูกคุ้มเนี่ย
โอ้นี่ลูกขุบนี่
ไม่ขายไม่ขายนั่นเขามาทำเดี๋ยวลูกวัก
แต่ต้องเอาลูกควักแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
สั่งมาไปเจ็ดสิบบาทแล้วนะสั่งก็ทำอ่ะ
อ๋อนี่บะอันนี้เขาเรียกลูกควักใช่ไหมพี่
อืม
วักครับ
อ๋อนี่นะฮะ
เขามาแก้
นี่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 
เออ
เห็นพี่เขาบอกสั่งใบมาใบละ
เจ็ดสิบบาทเป็นปัน
เจ็ดสิบบาทนะครับ
โอ้กี่ใบวะเนี่ย
มันมันหนักไหมพี่ลอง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 ใส่ย่ำดูยัง
ถ้าใช้งานแล้ว
โอ้
มันหนักเครื่องไหมครับ
ตอนแรกต่อเจ้าของเขาลั่นเราไงเราบอกว่าเราไล่เป็นเกลียวแต้มแต้มแต้มไว้ดูแล้วมันจะไม่ตกหว่าง
อ่า อ่า
อ๋อ
ทีนี้เจ้าของบอกใบมันเหลือเขาบอกแล้วแต่
อ๋อเอาใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
เขาบอกจะทำใช้ปีเขาบอกเอาเอาตามช่างเนี่ยเราก็ต้องมาแก้ตัดให้ใหม่
อ่า อ่า
อ๋อนี่เขามาแก้ใหม่นะครับ
เราตามใจลูกค้าอยู่แล้ว
อืม
เออเจ้าของ
ใบถี่ยิบเลยอ่ะ
เออเขา
เขาสั่งมาเกินเนี่ยเราเราไล่แบบใบปั่นมันจะเบาไม่มีตกหว่าง
อ่า
และทีนี้เจ้าของบอกใบเหลือเอาเขาก็เอาอย่างนี้
นับไปดูสอง
อ๋อ
ผลสุดท้ายเขาก็ต้องมาแก้
สี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ด
เจ็ดสิบใบทั้งหมดอ่ะ เออยังไม่ได้ลอกไม่เสร็จเลย
เจ็ดสิบใบเหรอ เจ็ดสิบใบก็เท่ารถโรตารี่รถ
แต่ก็ใช้ไปแล้วขุดดี
หน้าขับเลยเนี่ย
ก็เขาสั่งมาเจ็ดสิบอ่ะ
นี่บางทีเขาบอกว่าลูกควักนะครับ
ลูกควักเลย
นี่ลูกนี้นะครับเนี่ยลูกนี้
โอ้เจ็ดสิบใบ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเฉพาะใบก็
เพราะ
ใบละ
ห้า
ว่า
เจ็ดสิบ
พันแล้ว
ใบละเจ็ดสิบใช่ไหม
ช่าง ที่โน่นเขาตีเอาแบบมีดฮะ
อืม แต่ผมจะเอามาห่อบ้าง
นี่
โอ้ผมยังคิดไม่ได้อะ
พี่เป็นเจ้าของอู่ใช่ไหม
ฮะ
อ๋อนี่พี่เจ้าของของอู่ครับคนคนทำไอ้ไอ้ตัวนู้นเขาเขาเรียกอะไรไม่รู้จิงลงจิงเหลนเนี่ยนะ
จิงเหลน
จิงหรีดของมันนะ
จิงเหลน <laughs> ผมเรียกไม่ถูกครับ
เพราะว่าค่าค่าห่อนี้ยังไม่รู้
อ่ะยัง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 บางทีงานมันไม่งานมันไม่เหมือนกันมัน
พี่เขาเป็น
ครับอ๋อ
อืม
บางทีไปเจอ
ห้าพันได้อยู่ไหมเอาง่ายๆ
ไม่ถึงอะ
ไม่ถึงใช่ไหมอ๋อห้าพันลงมา
ไม่ถึง
ไม่น่าจะถึง
เนี่ยห่อบางโคนตัวนี้นะครับ
อันนี้ลงทุนน้อยคือช่วยสรรสร้างให้มันคือเราหาของไง
อันนี้ ยัง ยังไม่เสร็จใช่ไหมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ
ไปลอกของหมู่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านรู้ยัง
โอ้ยอันนั้นเขาทิ้ง
อ่ะทิ้งของมันแตกเนาะ
เขา แตก
เออมันแตกนะครับ
ไปหาเรื่องให้เขาอีกเราอะ
ไม่ไม่มันของมันแตกแล้วเดี๋ยวจะไปดาบงดาม่ากันว่าเอาของหลวงมาใช้
<laughs> ไปหา อ๋อ
มันเตรียมจะไหม้ไฟเราเลยต้องเก็บไง
อ๋อ
คือมันแตกมันใช้งานไม่ได้แล้ว
อันนี้มันใช้งานไม่ได้นะครับก็ก็เขาให้มานะครับ
ใช้งาน
เออ
ไม่ใช่ว่าไปลักเขามาเขาให้มานะ
เออเดี๋ยวจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้
มันแตก
อ่า
อีก
เดี๋ยวจะมีมาดราม่ากันในคลิปผมเองนะครับเหมือน
เอาของหลวงมา
มันจะมีเหมือนคลิปคลิปนู้นเนี่ยผมไม่ได้บอกคลิปไหนนะ
เอาเอาราดน้ำมันเหรอ
อ่ะว้ายอยากอีกอยากจะจุดอีก
แต่แบบนี้เท่าไหร่พี่เนี่ย
ยังไงแบบอันนั้นมันธรรมดามัน
พี่ขายเท่าไหร่ถ้าทำขาย
ไม่ผมผมไม่ได้ทำขายผมส่วนมากผมทำค่าแรง
อ๋อ
เจ้าของได้ซื้อเหล็กมาจะเอาหนาเท่าไรแล้วแต่เลย
อ๋อแล้วค่าแรงพี่
อ๋อ
คืนยังทำเชือกได้มันขยมหัก
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมคิดว่าเขาหักหางแบบเอ่อทีมไหนนะสัน
เปิดโง่
อ่าพวกนาโงนะครับเนี่ย
อ๋อชุดชุด ชุดที่ออกไอ้
อ่
นั่นแหละ
คลิปนะ
า เนี่ย
หักหางผมไม่เอาอย่างนั้นอ่ะ
เออกำลังออกแถวหมอก
อ๋อผมตอนแรกผมเห็นไอ้วางนึกว่าเขาหักหางแบบไอ้ทีมงานพวกนาโงนะเนี่ยเนี่ย
อันนี้ผมตัดทิ้งแล้ว ผมตัดทิ้งแล้วผมตัดทิ้ง
แต่นี่เนี่ยได้พี่เขาบอกว่า
ตัดหน้างานเลย
โหนแล้วหางหักใช่ไหม
หาง
<laughs> โหนเดี๋ยวก็หางหักนะครับ
หัวหัวมันไปแลกก็ตัวนี้มาไง
โอ
เอาเฟือง้ดีๆไปแลกไง
อ๋อนี่
เอาของเน่าๆมาไง
ครับ
อ๋อที่แรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับตัวนี้เป็นสามเพลาแปลงไงจากเลี้ยวๆเป็นโห
อืมอืม
อืม
เลี้ยวไง
อืม
เนี่ยตอนแรกมันเป็นอย่างนี้แล้วพี่เขาก็ไป
แต่ยิงตรงหมดเลย
ไปได้ทรงนี้มานะครับ
เลยใจเรารักสามเพลากัน
อืม
ไปเลยก็ไล่สามเพลาดีกว่า
เดี๋ยวรอดู ตอนที่เขาทำเสร็จนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะผ่านแวะแวะมาดูเฉยๆนะครับ
ที่บอก
หนึ่งเดียวนะพิจิตรแน่
เออเพราะมันในพิจิตรไม่มี
อืมมาพิจิตรยังไม่เคยเห็น
อ๋อตอนแรกมันจะเป็นสภาพนี้ก่อน เนี่ย
เป็นสภาพนี้แนวว่าเหมือนกันเนี่ย
เป็นสภาพนี้
ถ้าใครมีขายก็ให้เขาดันมารับหางไม่เอาก็รอไม่เอาเอาตัวตัวเอาตัวตัวมันแค่
เอาเอาตะโครง
พังก็เอา
อ๋อพี่รับซื้อใช่ไหม
เปล่า
อ่าแต่ซื้อไม่แพงก็
พี่จะเอาเปล่า
อ่า
ประมาณไม่เกินสองพันเนี่ยนะ สู้ได้แค่นั้นเพราะมันทำเยอะไง
ใช่
บางทีมาเจอมันไม่ฟุกแบบโนนอ่ะ
อืม
อืม
อันโนนเราคนไปหามาแต่มันคือช่วยเหลือเราเรื่องอะไรเรื่องงานเราก็เอามาให้มันแบบ
อืม อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไรต่อรถก็ไม่ได้คิดให้มันนะ
มันมันมันน่าแป้นห้ารูนะพี่เนี่ย
อืมห้ารูสิ
นี่ก็ต้องไปกึ่งเป็นเผาโดดเดียวแล้วไงไม่ต่อแบบโน้นอ่ะ
อ๋อ ห้ารูนะครับ
ห้ารู
ปกติผมไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยแหละถ้าว่าแถวในพิจิตรไม่ไม่ไม่
เคยเคยเห็นเคยเห็นแต่ใน
ในเฟซในเฟซในเฟ
ในเฟซบุ๊ก
ก็ดูพี่เอาง่ายๆของโบราณกับของรุ่นสมัยดูดูเหล็
ซบุ๊กนะครับ
อืมใช่
กเนี่ยของรุ่นใหม่นี่ผุหมดทั้งคันไปแล้ว
อืมครับตู้เหล็กเหมือนเมื่อก่อนไม่
อืม
เนี่ยเนี่ยดูเนื้อเหล็กนะ
ได้
เหล็กมันยังไม่เป็นไรเลยนะ
มันแข็งกว่ากันนะยังไม่เป็นไรเลยนะสภาพ ไอ้รุ่นใหม่ๆทำไมนะคานขาดมั่งผุผุหมดทั้งคันเลยไอ้พวกนี้
คานเกินไม่มีครับ
อืม
ดูเลยดู
อืมครับ
ใช้ได้เจ๋ว
แต่ตอนเนี้ยเฮ้ยหาเพลากระแทกมั่งเลย
เอาก็แชะ
เฮ้ยเอาเพลากระแทกมากึ่งตัวแข็ง
ก็นี่นะครับพอจากไอตัวเมื่อกี้แล้วก็กลายมาเป็นแบบนี้นะฮะสวยนะครับผม
เพลากระแทกนี่ดี ถ้าเป็นเพลาใหม่เลยไม่เหนียวสู้
เดี๋ยวรอ อ่าเขาทำเสร็จนะครับแล้วก็ไปโรงงานนะฮะ เดี๋ยว
โอ้เด็กมันเข็นเล่นเนี่ยตอนเย็นต้องวิ่ง
มีโอกาสเลยผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับตอนวิ่งนะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นนะครับแต่โซนอื่นเนี่ยเขามีเขาไม่ใช้อยู่นะครับ
เอามาเผาอีก
แต่ว่าในพิจิตรยังยังไม่เห็น
นายผมจะเป็นนางแบบให้ดู
เอาที่ล่ะ เอาลากเนี่ย ยังไง
มันเอาอันนี้ออกให้หน่อยเนี่ย
ยังไง
มันมาค้ำอันนี้
เอาลองลองลากเนี่ย
ได้ลากได้
เอา
อ่ามันมันค้ำอันนี้อยู่
เออเอา
นี่
เออ
เบามันเบา
แล้วจะเขียนเล่นให้ดู
เออ
แน่ๆบอกเด็กมันเข็นเล่นอยู่
เป็นไงอ่ะ
อ้าวแจ๋ว
ถามอาย
รถรถรถ
เป็นไงล่ะ
เออเบาจริงนะครับ
เบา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 
เห็นคนเดียวได้อ่ะ
อืม
ไอ้ต่อแบกได้คนเดียวลองเนี่ยไอ้บานเนี่ย
เอา
เกรงใจ
อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้ามีโอกาสได้มาถ่ายตอนก็ลงนานะแต่ผมจะมาถ่ายนะฮะคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ
ทำไม่คว่ำไม่ใช่ไม่ทำไม่คว่ำไม่ใช่